แต่มี ulti แล้วเพื่อน นี่ดูสามดูสามเพื่อน
ของเราถูกโจมตี
carry ผมไปไหนวะเนี่ย
Enemy has been defeated.
นี่ไงดึงไปอีกตัวนึง นี่ไงดูดหลังไง มีฮิวมีฮิวมีฮิว
An enemy has been defeated.
4 วิ
Enemy bloodbath. Enemy double kill.
ดูสาม
Been defeated.
แล้วเพื่อนผมไปไหนหมดวะเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
Double kill.
สวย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 ไปเพื่อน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 
Triple kill.
เอามันเพื่อน เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มันยิงหมึกแรงมากเลยไอ้ดูดิ
A-kung Gaming นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น
ขนาดยิงธรรมดา
Grakk เดี๋ยวหนึ่งมา
ตายเพื่อน
คอยเปิดช่องตีก่อน ฆ่าก่อนฆ่าก่อน
ยิงแรงมากเลย
ยิงยิงยิงเพื่อนยิง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอดเพื่อนรอดรอด เฮ้ยไวโอโดนแล้ว เอาละ เฮ้ย flicker แบบดึงแบบอนาคตอ่ะเฮ้ยสวยจัด
First blood.
ได้สองป่ะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วซานิสฟาดอย่างนี้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
มาแล้ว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  มาเพื่อน เฮ้ยกูยังไม่สี่
ไม่มีอันติไม่ตี
แต่มีอันติแล้วเพื่อน นี่ดูสามดูสามเพื่อน
ของเราถูกโจมตี
carry ผมไปไหนวะเนี่ย
Enemy has been defeated.
นี่ไงดึงไปอีกตัวนึง
ยิงเลยแล้ว
Double kill.
มาดูกันต่อ เฮ้ยตรงกลางน่าจะได้มั้ง เอาเปล่า
Slayer has been defeated.
เขาไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูเว้ย เหลือ carry โอเค
An enemy has been defeated.
อ้าวเปิด skill ไปแล้ว อ้าว flick เปล่า นี่ ปลาหมึกอยู่ไหน
An enemy has been defeated.
<laughs> หมึกเดินสวนไปเลยอ่ะ
ลุยเลย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
เนี่ยเปิด ulti ไปแล้วนะมันเปิด ulti ไปแล้วเพื่อน5 วิ 4 3 2 1เอาตัวนี้ก็ได้
ตายได้เลย
flicker ไปแล้ว เสียล้างด้วย บีแจนมาปะ3 วิ 3 วิ 3 วิโอเคสวย
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี
สวย
An enemy has been defeated.
โอ้แม่งยังไม่ตายเหรอ
โจมตี
เออมันมาแล้ว
โคตรเนียน
มูรา
Your tower has been destroyed.
แล้วพร้อมกลางเรา โอ้น่าเสียดายจัดเลย
ไปเอาเลยไปเอา
An enemy has been defeated.
เฮ้ ย อ้าวมันเปิดไปแล้วเพื่อนมา
An ally has been defeated.
ทำไมมันงอนบ้างวะเนี่ย ฮะ
An enemy has been defeated.
รู้สึกว่าคิวนี้ <laughs> ช่างง่ายเกิน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ย มีฮิวเพื่อนมีฮิวมีฮิว เอาละ
Your team has destroyed a tower.
เย้ ทำไมอิลูเมียมัน
Ultimate!
นี่มีแจนมาแล้ว ปิกไปแล้วหนึ่ง ไหวชิวไหวชิว
ตาหัวใจ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โอ้โห ดูสวยแต่ว่า เออสวย
You have been defeated. Your tower has been destroyed. Bloodbath.
มา
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
แล้วจ้า มาแล้วจ้า นาว เปลี่ยนแผนเถอะ เฮ้ยเจ็บ สวยเพื่อน
Enemy has been defeated.
เฮ้ยติดคลิปว่ะ4 วิ มามันยืนไม่ตรงนี้หรอมา เงี้ยพี่หมึกใหม่ละ
โดน
โอ้โดนขัดว่ะ
Your team has destroyed a tower.
เป็นรั้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ช่วยด้วย
Shut down. An enemy has been defeated.
สวย 4 วิ4 วิ3 2 โอเค เฮ้ย
Has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Shut down. Your team has destroyed a tower.
เพื่อนผมไปไหนหมดแล้ว
หนึ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย มาดิมาดิ
ง่ายเลย
เฮ้ย
You have been defeated.
เฮ้ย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 อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไปอยู่กับแกร็กมา
แม่มันบังเพื่อนว่ะไอตัวนี้มึกมันหมดแล้วมันหมดแล้วเพื่อน
An enemy has been defeated.
ดูแล้
Enemy has been defeated.
ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดึงมาแล้ว
Enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ว้าว อ้าว เฮ้ยเพื่อนผม เฮ้ยเพื่อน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  ไปทำอะไร
ไม่เป็นไรไม่ได้เข้ามา
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยของแท้ว่ะ
ช้อนส้อมไม่ต้อง
เนี่ย
แกร็กไม่เคยเกี่ยว
เงี้ย
An enemy has been defeated.
เงยมาดีครับ เมื่อกี้สายหลุดว่ะโอ้โหจังหวะดึงพี่หมึกอะ
An ally has been defeated.
โอเคเจอพี่หมึกแล้ว เจอแครี่แล้ว3ตัวตรงนี้
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
ไม่โซน dark ว่ะ
มันเอานะเราไม่เอา
โอเค นั่นแน่ ผมมาเยอะนะ นี่ไงดูดหลังไง
Shut down.
มีฮิวมีฮิวมีฮิว
Kill.
มีฮิวแล้วเราฟิกไปทำไมเราเพื่อน
An enemy has been defeated. Shut down.
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสายตา ว่าภาพข้างหน้ามันคือความจริง เออมันสี่ตัวแล้วมันเห็นกูได้ไงวะเนี่ย
ช้อนส้อมไม่ต้อง
ไปเพื่อนละเข้าแน่เลย
แกร็กไม่เคยเกี่ยว
An enemy has been defeated.
4 วิ
Enemy bloodbath. Enemy double kill.
ดู3
Has been defeated.
แล้วเพื่อนผมไปไหนหมดวะเนี่ย
Ultimate.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
Double kill.
สวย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 แบบเพื่อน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 
Triple kill.
เอามันเพื่อน อันติ6 วิเอ้ยไม่ใช่ฟิกเกอร์6 วิไหวไหวไหว ไปไหนเรา เอา
You have defeated an enemy.
ไปเพื่อนไม่ได้ฟอสคิวอ่ะ
Ace.
ไม่รู้
โอ้แม่งไม่น่าดึงเลยโถเอ้ย
ได้เวลาดูดให้หมด
แม่งยังปั่นเลย
Victory!
เดี๋ยวมาดู damage กันนิดนึงนะว่าเราทำ damage ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะทุกคน มา แน่นอนนะ sup ที่ยอดเยี่ยมนะทุกคน
Sit back.
โอเค สกอร์รวม 37 ต่อ 22 นะ แล้วก็สกอร์เรา 2 3 24 นะทุกคน sup ไป 24 เยอะมากนะ มา item ก็เกือบ full นะ นี่ครับทุกคนเราทำ damage ไปทั้งหมด 12 เปอร์ teamfight 70 เปอร์เลยนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะทุกคน รับ damage 20 เปอร์ด้วยนะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Grakk ของผมนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะสนุกนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย